สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้แนะนำ Remington 870 กับการเอากระสุนออกจากรังเพลิงนะครับ เดิมเนี่ย การเอากระสุนออกจากรังเพลิงก็แค่กดปุ่มฟรีลูกเลื่อนตรงนี้นะครับ ลงแล้วก็คัดออกครับสาวเลย ลูกก็จะบินออกมาจากตรงนี้นะครับปั๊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 บออกมา ไม่น่าสนใจครับ ธรรมดา ลองอีกวิธีหนึ่งครับไอ้วิธีที่ว่ามาเมื่อกี้เป็นวิธีที่ใช้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกวิธีหนึ่งดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ออกได้เหมือนกัน และก็คิดว่าเซฟกระสุน การบุบบี้หล่นพื้นอะไรเนี่ยมากกว่านะครับ มาดูกัน ที่จริงมีอยู่ 3 แบบการเอากระสุนออกจากรังเพลิงนะครับ เรามาดูแบบที่ 3 กันก่อน แบบที่ 1 ดูมาเยอะแล้ว <coughs> ก่อนเอากระสุนออกนะครับ ก็ต้องห้ามไกก่อนครับ อันนี้ปลดนะ อันนี้ห้ามครับ สำหรับ Remington นะครับ ตัวนี้เป็น Remington 870 ต่อหลอดบรรจุกระสุนแล้วนะครับ เพิ่มเข้าไปได้อีก 6 นัดในหลอดนะครับ 1 นัดในรังเพลิง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำยังไง อันดับที่ 1 ครับ หันปืนไปในทิศทางที่ปลอดภัย อันนี้ทำในบ้านนะครับ แล้วก็ทำหลังกองอาจจะแลเกะกะนิดนึง ห้ามไกครับ อันดับที่ 2 กดปุ่มฟรีลูกเลื่อนครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็คัดเอากระสุนนัดที่ 1 ออกมาครับ ประมาณไหน ประมาณนี้ครับ ให้มันเด้งออกมาก็พอครับ เอาออกครับ จากนั้นนิ้วเคลียร์ลิ้นป้อนกระสุนขึ้นมานะครับ หลอกมันว่าป้อนลูกแล้วนะครับ เราก็ดันกลับที่เดิม นัดที่ 2 ครับ คราวนี้กดใหม่ครับ ดึงลงมาครับ แล้วก็กดลิ้นป้อนกระสุนลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วลูกก็จะวิ่งออกมาครับ แล้วเราก็ดันกลับที่เดิมมันก็จะเตะลูกออกไปนะครับ ทำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ตรวจดูครับ คราวนี้ปลอดภัย ปลอดภัยครับ จบข่าว เห็นไหมครับ เอาลูกออกได้เหมือนกัน อีกรอบหนึ่งครับ นี่คือนัดที่อยู่ในรังเพลิงนะครับ แล้วก็อีก 6 นัดในหลอดครับ 8 นัด อะไรนัดก็เหมือนกันครับทำคล้ายๆกันครับนัดที่ 1 กดปุ่มฟรีลูกเลื่อนนะครับอย่าลืมห้ามไกครับ กดปุ่มฟรีลูกเลื่อน บางที่ก็เรียกฟรีกระโจมมืออะไรก็ว่าไปครับเหมือนกัน กดให้ค้างไว้นะครับแล้วก็คัดเอานัดที่ 1 ออกมาครับแต่ไม่ต้องให้มันเตะนะครับ อันนี้ทำหน้ากล่องนะครับแค่มัน อ้าขึ้นมาหน่อยนึงก็หยิบออกมาครับ แล้วก็กด ลิ้นปล้องกระสุนนี่นะครับขึ้นมา หลอกมันว่ากำลังบรรจุแล้วนะครับ โง่ ถูกหลอกแล้วปืนเอ่ย นี่นะครับนัดที่2ครับ คัดออกมาแต่ต้อง นี่นะครับมาประมาณนี้แล้วก็ กดลิ้นลงไปครับก็จะเอากระสุนออกมาหาเรา เราก็คัดออกครับ ป้อนเข้าไปเหมือนเดิมครับกดใหม่ครับทำอีกครับ นี่เลยครับ กดปุ่มฟรีค้างนะครับแล้วก็ดันลงมาครับ ดันลิ้นป้อนขึ้นครับ เรียบร้อยครับ ลองทำดูครับไม่ยาก แต่ว่าที่คนไม่นิยมทำก็เพราะว่า ขี้เกียจครับ <laughs> แรงจะหลายขั้นตอน มันก็เป็นการวิธีการ เอาลูกออกจากรังเพลิงได้ที่เซฟกระสุนไม่ให้มันบุบ นะครับ หมดแล้วครับ เยี่ยมครับ จะถอดจะล้างก็ว่าไปครับอันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันหลังจะยิง ให้ชมนะครับ ขอบคุณครับ